ฮีโน่ไฮเทคนะครับ สิงห์ไฮเทคคันเรานี่เครื่อง J08
ครับ
ปั๊มใหญ่ นี่ทรงดีจริงๆทุกคน รั้วสี่ไม้
นี่ KS ครับ
เนี่ยนะ KS
ใช่ครับ
อะไรครับเนี่ย ยางรถบรรทุก Advanced Try ยางเบอร์ 11R ลงทุนน้อยคืนทุนไว วิ่งงานได้มากกว่า ดอกลึกผ้าใบหนากับราคาเพียงแค่ 5,000 กว่าบาท
Wow.
มีบริการจัดส่งต่างจังหวัดสนใจสั่งซื้อได้ที่ ช่างบิ๊กบ้านโป่ง รับเขียนป้ายไม้รถ10 ล้อโดยใช้เทคนิคดั้งเดิม ใช้สีเกรดดี สวยสด ติดทนนาน เป็นงานที่สร้างด้วยใจ รับประกันสวยทุกลายเส้น สนใจติดต่อได้ที่ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ เดี๋ยวนี้พาท่านนะฮะ มานั่งรถแรงกันครับ นี่ JO84 ปั๊มสายแห่งบ้านโป่งครับ ZX 135 US รถเจแปนอ้าว ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ทีมงานไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับผมใต้แสงตะวันครับ
บ้านแสงตะวัน บ้านโป่ง นี่ครับวันนี้เราอยู่กับหน้างานขุดลอกดินนานะครับ โหปุ้งกี่เขาจับมากเลย อันนี้เป็นปุ้งกี่ที่ว่าใช้ลอกนาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้คือปุ้งกี่ที่ว่าใช้ลอกนาโดยเฉพาะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
จะปาดเรียบกว่า
เนอะ เพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ หน้ากว้างครับปุ้งกี่เขานะครับ หน้ากว้างแล้วก็แบนนะครับ เนี่ยเหมาะกับการแบบลอกดินนามาก ฮีโน่ไฮเทคนะครับ สิงห์ไฮเทค JO8 นะครับ JO84 ปั๊มสาย โหเครื่องเขาเป็นชุดมาก วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
เที่ยวสี่
ฮะเที่ยวสี่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
กี่โมงแล้ววะเนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้มัน10 โมง4 โมงเช้า เที่ยวสี่แล้วเหรอ ไวแท้ ลงมือกี่โมง
ลง มาตั้ง7 โมง
โอ้ย
7 โมงครึ่ง
เอ๊ะอะไรวะนะ NRR เหรอ โอ้ชุดนี้มีแต่ตึงๆไว้ให้ทุกคนดู สุดยอดจริงๆหัวการ์ตูน เฮ้ยไม่ใช่หัวการ์ตูนเรียกหัวปี๊บ
โอเค
115
คัสซี KM
KM เหรอฮะ KM เหรอ โอ้โหปอลุงเจริญ สุดว่ะชุดนี้เครื่องอะไรคันนี้
พวก BG
6BG โอ้ยสเต็กเลย
นู่น KS
เดี๋ยวนะแป๊บ KS ล่ะ KS ตรงไหนหัวระบบขับชัดๆอย่าบอกนะว่าปั้นอีกแล้ว
ปั้นครับ
โอ้โห KS เลยเนี่ย
ครับ KS KS
โอ้โห สุดเกิน อันนี้จะขอกลับเองไหม
ใช่
ล่ะ
แล้วก็หน้ายักษ์แล้วก็คันเมื่อกี้เนี่ยรถแถว3คันแล้วก็แมคโคร
คันเมื่อกี้ฮะ
เนี่ย 2คัน
NPI ติด E เหรอ
ไม่ใช่ไอ้6 BG เมื่อกี้นะไอ้กระซี่ KM อ่ะ
อ๋อ โหสุดยอดมาก
นี่ KS ครับ
เนี่ยนะ KS
ใช่ครับ
อะไรครับเนี่ย โอ้ย อ่ะเข้าคาเราก่อน คาเรานี่เครื่อง J8
ครับ
ปั๊มใหญ่
ใช่
J5 ซะด้วยนะ J8C J5 ครับ สายลูกเกี่ยวเขารู้กัน เป็นปั๊มใหญ่แท้ญี่ปุ่น225แรงม้าครับ เกียร์อะไรนี่
HO
เกียร์ HO 8 รอบ 2
ไม่ใช่8 รอบ 2ถ้า8 รอบ 2มันจะมี overdrive
อุ้ยใช่เหรอ
ใช่ อันนี้มัน7ไม่รู้ 7.8 มั้ง
เนาะ
ต้องถามพี่ไอ้คันเมื่อกี้เนี่ย
เสื้อเหล็กเสื้อมีเนียม
เสื้อเหล็ก
โอ้เนาะอาจจะเป็น7 รอบ 8 7 รอบ 8 รอบต่อรอบ
ถ่ายดิเขาจะไปถ่าย KS อ่ะใครไปถ่าย KS พี่อ่ะ
ขอจองคิว
จองคิวอ่ะ
ขอจองคิวถ่ายได้ไหมครับคิวว่างไหมครับ
คิวว่างคิวว่างพี่
คิวว่างนะโอเค
เห็นในเม้นต์มีคนอยากดูซูเปอร์เซียไหมอ่ะ
ล่ะ
ซูเปอร์เซียคันเสียเงินอ่ะ
ยังไม่ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้วเดี๋ยวเปิดเม้นดูก่อนในเพจใช่ไหม
ใช่เขาบอกให้รีวิวให้เขาดูหน่อย
จัดไป ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
อ่า
โอ้โห
เวียงเวียงหน่อย
เอาเรื่องทาง แถวนี้ข่อยเยอะเว้ยข่อยนี่ขุดขายได้เนี่ยเคยมีคนซื้ออยู่
ไป หมดแล้วสีไปร้อยหมดแล้ว
กระจกเราโครเมียมไหมเออใช่ด้วยด้วยว่ะ กิ่งข่อยนะโอ้โหขูด วันนี้วิ่งไกลไหมวันนี้
ใช่ไหม
วันนี้วิ่งไกลไหมวันนี้
ไม่ไกลนะประมาณ6 กิโล
6 โล ปกตินี่รถเราเนี่ยจะกินน้ำมันกว่าพวก 6BG เยอะไหมกินไหมเอาพูดอย่างนี้ว่ากินไหม
กินว่า 6 BG ไหม กินว่าน้อย
หน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
ลืมถามอันนี้เฟืองท้ายเราอะไรอันนี้
11 37ตรงท้าย
11 37 11 37มัน 3.3 กว่าเลยเนี่ย ไวมากเลยนะ
ใช่
โอ้โห
สุดตาราง
สุดตารางเลย 11 37เอาท้ายเดิม หรือว่าเปลี่ยนใหม่แล้ว
ท้าย ของท้ายเป็น ของ F F F 4มันลืมไปแล้ว
อ๋อ J8 แรงจริงๆ โอ้นี่มีกล้องด้วยนี่กล้องหน้ากล้องหลัง
ใช่
โหแจ๋วเลยครับมีกล้องถอยด้วยครับ
เวลาถอยก็เป็นเซ็นเซอร์นี่
เหมาะมากเลย
สวิตช์นี่
โอ้มีสวิตช์สับด้วย
ใช่
โอ้เฟี้ยวมาก
ไม่ค่อยได้ดูหรอกเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
นะ ถ้าเกิดว่าถอยแรงน่าจะถอยง่ายกว่าด้วยนะคิดว่า
ใช่ครับ บางทีรถเครื่องชอบมาจอดอ่ะ มาจอดอยู่ข้างหลังแล้วถอยอ่ะ
อ๋อ เออไม่เห็น ไปมุมอับเต็มเลย โหยิ่งแบบรถคอกนะโหยิ่ง
อย่าไปบอกเขาดิ
มองยาก
น่าตาม 7E ไม่ทัน
7E ขนาด
ซุปเปอร์เซียเสียเงิน
ตามไม่ทัน
ผมตามเขาไม่ทัน
เฮ้ย
โดน 7E ช้อนประจำอ่ะ
<laughs> เหรอ
ใช่
อย่างว่า 7E เขาเกียร์เขาเร็วอะเนาะ
ใช่ครับ
เปิดท้ายอีกอะไรอีก
แต่ก็ไม่เครียดเลยพร้อมไฟเลยอีกตลอดอ่ะ 7E อ่ะ
พร้อมไปไม่เข็ดไม่สลด
ใช่ รอบที่แล้วคาร์ดมันลื่นพี่เดียวรอบที่แล้วคาร์ดมันลื่นมันเลยโดน ใช่
เอา 7E ซุปเปอร์เซีย เอ๊ะแล้วคันหัวการ์ตูนนี่วิ่งพอกันไหม
เท่าไหร่
หัวการ์ตูนกับซุปเปอร์เซียนี่เขาวิ่งพอกันไหมพอกันละมั้ง
นะครับบอก
เกียร์เฟืองท้ายเดียวกันใช่ไหม
ครับ
เออ
เคยใช้แล้วมันให้ไปซื้อเบียร์ขวดมันไม่ซื้อให้
ผ่านตามครับ เสียงดูดหวานๆโบอะไรคันนี้
TF08
PF ไอ้เทอร์โบแต่ตัวนี่เสียงดูดมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะมัน
นี่มาแล้ว 7E ตัวแรง
นี่ 7E TF ก็เป็นเสียงนี้โอเสร็จก็อีกเสียงหนึ่ง อันนี้ใช้บูทเท่าไหร่อันนี้
บูทอยู่ที่ ประมาณ30เอง
30อันนี้คือเครื่องเกาะโบปะ
อะไร
อันนี้เกาะโบหรือว่าโบแท้
ก็โบ
เกาะโบเกาะมานานยังไงเนี่ย
นานแล้ว2 ปีแล้วมั้ง
2 ปีแล้วเหรอ โอ้ โหเกาะโบบูท30ซะด้วย อันนี้เราเกาะที่ไหนมา
อันนี้โบ อ่า ผู้ช่างลินอะ
อู่ช่างลิน
น้องหมอ
อ๋อ ไอตัวนี้คัดกี่นิ้ว14ป่ะ
อะไร
15ตัวนี้คัดกี่นิ้ว
พัด
15ป่ะ
สี่
14เหรอ
ครับ
โอ้เจไฟนี่ถ้าเกิดว่านรกเกี่ยวเนี่ยเขาตีไป27เลยเนี่ย
อ่า
ปั๊มใหญ่เทอร์โบ
อ่า
คันนี้ก็ JO8
เดียวแปด
ทรงสวยนะคันนี้ คันนี้เครื่องเขาเก็บมิดมากเลยนะ มองเผินนึกว่า JO7 เครื่องมันสั้นนะมันไม่ล้นหัวเก่งนะ ไปด้วย เออ หกสูบนี่มงเนื้อนี่มันเน้นเน้นเนื้อนะ
ใช่
JO8 ครับ นานที ปกติเจอแต่พวก JO5 JO7 วันนี้ JO8 นี่เนื้อมันดีจริงๆทุกคนเน้นๆเลยครับ พวกเครื่องเล็กนี่ต้องแบบใช้รอบหน่อย
ใช่
แต่ว่าเครื่องใหญ่นี่มันเหมือนมันเนื้อมันมาเลยนะ
ใช่ครับ
เนื้อมันมาเลย เอาเรื่อง เนื้อมาก่อนบูท เครื่องเล็กนี่มันต้องแบบเหมือนรอบูทหน่อยนะบูท
ใช่ครับ
กำลังมันถึงมาเนื้อมันถึงมา ในคันนี้รถกำนันอู๋
ผมรถ L
เวทเอล
ส่ง ไม่โบ
เอาไม่โบ เจ้าพ่อปั๊มสายแห่งเมืองสุพรรณจริงๆทุกคน รั้วสี่ไม้ ติด PR นะครับ คันนี้เครื่อง150ลงต้องหลบ
เดี๋ยวรุ่นบ่อโชว์ เดี๋ยวรุ่นบ่อโชว์
อ๋อนี่ถมบ่อเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ โอติดนาซะด้วย
ได้ทำหน้าล่อๆหน่อยเลย ทำหน้าล่อๆหน่อย
สวัสดีครับ กล้องถอยอย่างเฟี้ยวเลยครับ วากอนแคม เหมาะมากเลยกล้องมาทำให้ เราถอยได้แบบ สบายมากยิ่งขึ้น คันเรานี่ใช้ดัมกี่ตัน
หกครับ
อ๋อ
กระบะน้อยเดียวใส่ดำ6 ตัน
ดีแล้วเหลือ
ได้ครับเพื่อ
เหลือดีกว่าขาด
เข้าทีไรได้ถอยออกทุกที
อันนี้กล้องหน้ากล้องหลังเราซื้อมาเท่าไหร่
2,700
2,700โอ้ใส่เมมได้ใช่ไหม
ใช่
เฟี้ยวเลยทุกคน
เปลี่ยนแค่มา เดี๋ยวนี้มันมีหลายรุ่น มีสี่กล้องหกกล้องดูรอบคันหมดเลยราคาพอกันหมดเลย
เหรอ
ใช่
อืม
ตัวใหม่ก็2,700ที่ทำมาใหม่เป็นสี่กล้อง มอง
อืม
ซ้ายขวาดูอะไรแต่งยังซื้อได้ความปลอดภัยก็ต้องซื้อได้
นะเออเรื่องจริงอะเนี่ย ถูกกว่าอะไรแต่อีกพูดตรงเลยนะ ถอยเถิดง่ายกว่าเดิมไม่ต้องเดา
ใช่
ไม่ต้องคาดเดา แล้วเทอร์โบเนี่ยเห็นว่า TF เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ตอนหลังใช่ไหม2 ปี
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย มีใช้เทอร์โบเบอร์อื่นมาก่อนที่แรกโบตัวไหนที่แรกอะ
เป็นโบของสิ่งโกซัก
ไฟไหน เป็นตัวไหนรุ่นไหน เทียบเท่ากับรุ่นไหน
ผมก็จำไม่ได้เลย
โอ้ใช่ไหมแต่ว่ามันใหญ่กว่าเดิมไหม
ได้ อันเนี้ย08ใหญ่กว่าเดิมตอนแรกมันเล็กเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
ใช่
แล้วความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง
แตกต่าง
รอ boost ไหม ตัวเนี้ย
ไม่นอน
ไม่รอ
โคตรมาก
กดมาเลยเหรอ แสดงว่าที่แรกมันก็ยานกว่านี้เหรอ
ใช่
โอ้ สายว่างสายว่าง สายว่างสายว่างกันเลยสายว่าง
อันนี้สายบรรทุกขาดไว้นะมันกันถ่ายให้ดูแล้ว สายขาด
โอ้โอ้สายขาดแสดงว่าอุดไว้ใช่ไหมเนี่ย
เออ
แสดงว่าอุดไอเอาไว้
พูดไว้
โอเค เออ เนื้อมันดีนะ ไม่แต่ช่วงล่างนิ่มอ่ะ ไม่กระแทกเลยครับ อันนี้เกียร์6อะ
ออกมา
โอ้เหลือเนี่ย
เออ
อย่างนี้ใส่ล้อยางเบอร์19สบาย
ไม่มีตังค์
โอ้แต่ว่าเอาจริงราคายางก็ไม่แรงนะ
ใช่ครับ
ค่ายางญี่ปุ่นนะ ถูกกว่า
มัน ก็จะเจ็บช่วงแรกอะที่เราเปลี่ยนทีแรก
เออ เออใช่จริง ทีแรกก็ลงทุนเยอะหน่อย แต่ว่ายางญี่ปุ่นเส้นหนึ่งราคาโหถือว่าไม่แรงมาก245นะแต่ว่าถ้า26นี่ราคาโหราคาไปไกลอยู่เหมือนกัน
ใช่
โอ้ เหลือๆเลยเนี่ยแต่ ลองถ้าเกิดว่าได้ประมาณนัก6รอบ2นักเกียร์นะ
ใช่ครับใช่
เหลือเหลือนะ
จะไปดีมาก
อืม
พี่ในทีมเขาบอกถ้าได้6รอบ2ก็จะ อีก 7 ทีได้ทันที
โอ้
ตอนนี้โดนออกไปก่อน
เออแต่ว่าเนื้อมันรู้สึกว่าเนื้อมันดีมากเลย J8 ทุกคน คือมันแตกต่างชัดเลยจากพวก 7E อะไรอย่างเงี้ย เนื้อมันดีอ่ะเออเนื้อมันดีเลย
ได้ต้นปลายโดนเขา
เออนะ เดี๋ยวว่าเฟืองอะนะเฟืองด้วยแล้วก็เครื่องด้วยนะ
ใช่
เฮ้ยจริงๆเฟืองเราก็เร็วมากนะแต่ว่าเกียร์เออ
เยี่ยมช้า
นี่ครับ หัวแคบ กระบะประมาณ3.8 เมตรครับ J8 คันนี้ NRR นะครับ เครื่อง 6BG โอ้โห NRR หัว โฉม115ครับ แต่ว่าสังเกตตัว ล้อหน้าเห็นไหมมันจะมีตัวปีกข้างอยู่ นี่นะครับ NRR ครับ NRR คือประมาณว่าจริงๆอ่ะ ขนาดคัสซีกับ เขาเรียกว่าช่วงล่างมันน่าจะเท่ากับพวก FR แต่ว่ามันอยู่ในตระกูล L ครับ เพราะว่าพวกรหัส N เนี่ยมันจะคือตระกูล L แต่ว่า RR เนี่ยมันคือพิกัดการรับน้ำหนักครับ ก็เหมือน FR แหละ ประมาณนั้นทุกคน นี่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไฮเทคนะครับ พลัง J08C ครับ ปั๊มทรายครับ รถนายเชน บ้านโป่ง เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ